ช่วงนี้ฤดูแล้ง ใบยางใบร่วงเราสามารถใส่ปุ๋ยขี้วัว ขุดใส่ ดีไหมคะได้ไหมคะพี่ปิยะปิยะฉัตรถามเข้ามานะครับช่วงนี้หน้าแล้งนะครับเราเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ได้ไหมนะครับคำตอบเลยนะครับก็คือ อ่าใส่ได้นะครับแต่ว่าต้นยางพาราของเรานะครับจะยังไม่ได้รับแร่ธาตุนะครับจะยังไม่ได้รับประโยชน์ครับ เพราะนะครับปุ๋ยนะครับที่เป็นฝุ่นเป็นเม็ดนะครับจะต้องรอให้ความชื้นนะครับจะต้องรอให้น้ำนะครับมาเป็นตัวทำละลายก่อนนะครับอ่าขี้วัวนะครับจะต้องโดนน้ำนะครับอ่า น้ำนะครับจะละลายแร่ธาตุหรือธาตุอาหารนะครับออกมานะครับเมื่อออกมาเป็นน้ำแล้วนะครับรากยางนะครับถึงถึงจะสามารถดูดแร่ธาตุที่เป็นน้ำนั้นนะครับขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะครับหรือว่านำเอาแร่ธาตุไปใช้ได้นะครับเพราะนั้นนะครับถามว่าใช้ได้ไหมนะครับช่วงนี้นะครับก็ใส่ได้ไหมนะครับก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ายังจะไม่ได้รับประโยชน์นะครับจากมูลสัตว์ที่เราใส่ไปนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับขอแถมให้อีกนิดนึงนะครับคือในมูลวัวนะครับยังมีปริมาณ เอ็น พี เค ที่ยังไม่พอนะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ เอ็น พี เค หรือธาตุอาหารหลักนะครับยังไม่พอนะครับถ้าธาตุอาหารหลักไม่พอนะครับแล้วมันจะมีผลเสียอะไรไหมนะครับก็ ยางเรานะครับก็จะ อ่าน้ำยางนะครับก็จะ ได้ไม่เยอะนะครับน้ำยางก็จะได้ไม่เยอะนะครับไนโตรเจนก็อ่าไนโตรเจนเนี่ยคือตัวเร่งโตนะครับเร่งโตเร่งใบเร่งความเขียวนะครับอันนี้นะครับเร่งเร่งน้ำยางด้วยนะครับอ่าช่วยสร้างน้ำยางด้วยนะครับไนโตรเจนนะครับก็อันนี้มันยังมีต่ำอยู่นะครับมันมีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับไนโตรเจนนะครับมันยังไม่พอนะครับเพราะนั้นนะครับอ่าเราใส่ได้นะครับแต่ว่าปริมาณธาตุอาหารหลักนะครับยังไม่พอนะครับ